สวัสดีครับวันนี้ก็มาพวกเกมวันพีซครับ ก็ โอ้แจกเหมือนเดิมสองร้อย อืมเข้าเกมปุ๊บแจกสองร้อยสองร้อยมันมันบอกจริงๆมีคลิปนี้ด้วยโรเจอร์ โอดี้โรเจอร์อันนี้น่าเป็นหนุ่มเลยถ้าหนุ่มเนี่ยมีธาตุสว่าง กับความมืด กลับมาธาตุใหม่นั่นแหละมาก็ดูตู้มา ตู้เป็นตู้ตำนานเลยนี่ โรลี่กับ อันนี้ท่านะท่าเหมือนเดิมเลยนี่ท่าใหม่ แต่มันก็มัน สีรุ้งเหมือนเดิมนะ skill สีรุ้งเหมือนเดิม บูไอบูทบูทเออบูท เลอรี่เลอรี่นี่ตอนนี่เลย เท่อยู่นะเลอรี่ น่าไปตัดตัดตัด skill ตัวอื่นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม cap ไปก่อนอยากไล่อยู่ มา มา เอามาสุ่มเนี่ยเอ้าผมจับหน้าจอเต็มมา มาสุ่มมาเนี่ยเอาสักเอาสัก เอาให้มันได้ อยากสุ่มนี่แต่มันเป็นไม่เป็น ต้องการสามสิบสองตัวเหรอ เยอะจัดสามสิบสองตัว ใช่หรือโอ้โหสามสิบสองตัว สอง นี่อะไรห้า ได้แปดตัว โอ้ได้แปดตัวเองอะ ขวัญพิเศษเอ้า หนึ่งอันดาสุ่มได้เหรอ อ๋อ ก็ยังมาสุ่มอ่ะ ก็สุ่มไปแล้ว รู้ได้อะไร ฟรีมา มาแล้วโอ้โหแดงมา ต้องมาต้องมาแล้วต้องมาแล้ว อย่างนี้ต้องมา ต้องมาแล้วอ่ะ สามสิบสองด้วย อืม แรงแรงแรงปะแรงแรงแรงขอละขอแรงนะเสียเวลาเยอะ เร่งมาแล้วปอย วิ่งมาแล้ว วิ่งวิ่งใครครับ รู้เลยใคร นี่ไง อืมเป็นตัวใหม่ ตัวใหม่ตัวใหม่ ไอ้สมุนของ ของไอ้ไคโดไคโด ลูกสมุนลูกสมุน โอ้ได้มาแล้วจริงได้ยักษ์ไปแล้ว เว้ยได้ไม่หนึ่งใบ เราส่งต่อ ห้าสิบ ว่าจะตัดได้อะไรอุ้ยจิมเบลูกซบอืม ถ้าแดงก็มีอุ้ยลุง ต้องดูต้องดูต้องดูสามที่สองอ่ะ โอสิบสี่ โอโกโอกดไปเถอะ ไม่นะน่าจะได้เกลือล้วนๆร้านเนี้ยอืมเอามั่นใจได้เกลือแน่นอน กดข้ามไม่ได้เลยอ่ะแต่แบบใช่ดิ <laughs> มา ต่อเขาแจกมาสองร้อยเราก็ใช้คุ้มเลย โอ้โหมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ทอง อุ้ยอุ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สามสองโอ้โหสามสองแล้วไปกันตีใครจะได้ตัวไหน อุ้ย ได้ได้แล้วอันนี้ได้แน่นอน อันนี้ได้แน่นอน โอ้ ได้อ่ะคือแบบได้เลยอ่ะ ปึ๊บอืม อ่านมีหกตัวแล้วครับเจ็ดตัวแล้ว โหจะบอกกับตัวสุดท้ายอ่ะ ตัวสุดท้ายเหรอ อืมตัวสุดท้ายเลย ลิลลี่ ลิลลี่โอ้ยลิลลี่ครับซิลเวอร์ลิลลี่ โอ้ ชื่นใจ ชื่นใจครับได้ห้าตู้แล้วถูแม่งหลายตัวไม่ไม่คือหน้าตู้เลย โอ้ ปิดปิดคลิปได้เลย พอแล้วพอแล้ว ปิดคลิปได้เลยครับเออเอาแล้วเราเจอไม่เอาแล้ว โอ้โหเลลี่ปะเดี๋ยวเราลองมาเล่นเลลี่กัน มันให้ใช้ลูกแก้ว <coughs> ขับมาค้างเหมือนเดิม เป็นชอบค้างหน้าหน้าหลักตลอด มาเดี๋ยวเราไปเล่นดีกว่า ติดตามน้องโมโก้ปะ โมโก้ อ้าวแล้วทำไมมันเหลือแค่แค่เหรียญเดียวเอง อ๋อ ไม่ได้ใส่นี่ไงเดี๋ยวไปใส่ลูฟี่กัน ใส่ลูฟี่กันนึง ลูฟี่ลูฟี่ <coughs> ลูฟี่ก็ใส่อยู่นี่หว่า ใส่อะไรน้องหนังใส่ใคร มังกี้ดีลูฟี่ชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด มันชาใส่อันไหนมั่งเนี่ย โอสกัดดีเอสอ๋อนี่อ่ะนี่โอ้โหใส่ไปแล้ว นี่มา เล่นว่าเสียเวลาไปเยอะละ ออกแน่นอนเนี่ยเมื่อกี้ออกเลยแบบมีครบเลยอ่ะ มีทั้ง นี่เราเราเปิดตัวแรกเลย คือว่ามีทั้งนี่อะไรนะ มีทั้งกล่องทอง มีทั้ง ธงทอง แล้วก็ดูเหลือนั่นแหละดูแค่สามสิบสองหรือเปล่าหรือไม่ได้สิบสี่นะฮะแล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะฮะดูแค่นี้แหละ ยี่สิบเจ็ดนี่น่าจะเป็นตัวซ้ำสิบสี่นี่น่าจะเมื่อจะ ไม่รู้สิบสี่นี่ผมว่าไม่แน่บาเดาไม่ถูกนะแต่สามสิบสองเมื่อกี้แบบตัวหน้าตู้เนี่ย โอ้โหดูดิ อุ๊ย โอ้ มันเก็บหมดเลยอ่ะ พูดทำไมมันโจมตีเบาจะเบาจัด อืม อ้าวเหี้ยอะไรวะน่ะ โอ้โห หัวเลงโดนเตะได้ ฮัลโหล มีน้องอื่นให้เก็บอีกนะลูก ว่าอะไรนะ วาร์ปไม่อยู่นี่ได้ไง <coughs> โอ้ โหตัดตัด ตัด จัด โอ้ ลงมาสองตัวลูก ลงมาสองตัวเนี่ยลูก โอ้โห โอ้โหพันสี่ ลงตีไป โอเค เฮ้ย ชา ชาพี่โอชา โอ้ โอ้ โอ้ยทันเนี่ยโอ้โหไม่ทันแพ้อีกแล้ว ไม่รู้จะเล่นยังไงเนี่ยโดนลมเนี่ย แพ้เป็นเลยสุดยอด <laughs> แพ้เลยตอนนี้ เดี๋ยวไป <coughs> เดี๋ยวไปตัดคลิปเองตอนนี้มันไม่มีภาพ ตอนนี้ผมเล่นงงมันไม่มีภาพเกมน่าจะแหลกมากอ่ะ เครื่องน่าจะไม่ไหว แต่ถ้ามันเดี๋ยวถ้าสมมติไอ้นี่อ่ะนะผมว่าน่าจะ ก็วันนี้ก็มีแค่นั้นแหละก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือ subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยวันนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย